ในการติดตั้ง WordPress เราต้องการให้ติดตั้งครั้งแรกแล้วเป็นภาษาไทยเลยก็คือ ให้ไปที่หน้าเว็บไซต์ของ WordPress แล้วก็ไปที่ด้านล่างเนี่ย แถบสีเหลืองๆมันก็จะมี คำว่าไทยอยู่แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็ไปดาวน์โหลดเวอร์ชันภาษาไทยเมื่อติดตั้ง เมนูต่างๆก็จะเป็นภาษาไทยในทันที แต่ว่า หากติดตั้ง WordPress ไปแล้ว มันเป็นภาษาอังกฤษ เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยโดยที่ไม่ต้องไปติดตั้งใหม่ เมนูต่างๆนั้นก็จะเป็นภาษาไทย และหากไม่ต้องการให้เป็นภาษาไทยเราก็ สามารถที่จะปรับ ให้กลับมาแสดงผลเป็นภาษาอังกฤษได้ ตัวอย่างต่อไปนี้ก็จะเป็นการปรับให้แสดงผล ภาษาไทยสำหรับผู้ที่ได้ติดตั้ง WordPress ไปแล้ว หากต้องการจะให้เป็นภาษาไทยนั้นก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ ของ WordPress แล้วก็ไปที่ไทย แล้วก็ไปดาวน์โหลด เวอร์ชันภาษาไทยมา หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้ว เราก็จะได้ไฟล์ให้เปิดไฟล์ ของ WordPress ขึ้นมา โดยเปิดไปที่โฟลเดอร์ WP Content แล้วก็จะพบกับ โฟลเดอร์ Language จากนั้นก็ให้มาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าบนเซิร์ฟเวอร์ เปิดไปยัง โฟลเดอร์ WP Content จากนั้นก็ให้ทำการอัปโหลดหรือว่าขยายไฟล์ขยายโฟลเดอร์ Language มาไว้ที่ โฟลเดอร์ WP Content หลังจากที่ ขยายมาแล้วให้เรา ไปแก้ไข โดยการเปิดไปที่ไฟล์ wp-config.php เปิดขึ้นมาแล้วก็ให้เลื่อนไปที่ส่วนของ define wp lang ให้ป้อนคำว่า th เข้าไป แล้วก็บันทึก แล้วก็ลอง refresh เมนูต่างๆนั้นก็จะเป็นภาษาไทยโดยที่ เราไม่ต้องไปติดตั้ง WordPress ใหม่ หากต้องการจะให้กลับเป็นภาษาอังกฤษ เราก็สามารถ ทำได้โดยการเปิดไปที่ไฟล์ wp-config.php ลบ th ออก แล้วก็ save แล้วก็ไปที่ WordPress แล้วก็ทำการ refresh ก็จะกลับมา เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม